สวัสดีครับ วันนี้มากินข้าวกับตาเด้อ นี่ตากำลังกินข้าวเช้านะครับ จะเข้า4 โมงเช้าแล้วครับ ยังไม่ได้กินข้าวครับ เมื่อเช้าตาไปหาหญ้าให้ตัดต้นกล้วยให้วัวตั้งแต่เช้าโน่นนะครับ เนาะ แล้วก็เอาวัวไปผูกด้วยนะครับ นี่ครับ อาหารวันนี้ครับ แกงขี้เหล็กนะครับ แกงขี้เหล็กแล้วก็มีส้มปลาน้อยนะครับ ก็มีน้ำพริกเมื่อวานนะครับ น้ำพริกเมื่อวาน น้ำพริกเมื่อวาน ข้าวก็นึ่งเสร็จแล้ว วันนี้กินข้าวคนเดียว วันนี้กินข้าวคนเดียว น้าแต่ก็เข้าไปสีข้าว น้าแต่ก็เข้าไปสีข้าวที่บ้าน แม่ก็ไม่ได้ออกมา ตาไม่ได้ไปรับ แม่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ก็ไม่เป็น ขี่อะไรก็ไม่เป็น โบราณโบราณก็จริงอยู่นะ แต่ถ้าหากเรามาหัดบ้างก็เป็นนะ ก็เป็นนะ ไปดูหมู ไปซื้อดูหมูมาเมื่อวาน แกงใส่ดูหมู อ่อมบอน อ่อมบอน อ่อมผัก อ่อมผักกุ่ม นะ ลาบยอดโพ ซุปยอดโพ ทำเป็นหมดนะตา ทำกับข้าว ข้าวก็ร้อน แกงก็ร้อน กินเร็วไม่ได้นะครับ มันร้อนครับ ข้าวก็ร้อน แกงก็ร้อน เมื่อวานลองเอากับดักปลาลงไป เมื่อเช้าไปดูเจอครับ เจอปลาดุกใหญ่ครับ ประมาณครึ่งกิโล ปลาดุกนะครับ โอ้ยใหญ่มากเนาะใหญ่มาก ตาทำไงกินเนาะ เมื่อเช้าก็คุยกับ FC อำเภอบ้านค้อ อำเภอบ้านค้อ บ้าน สิริพัฒนานะครับ อำเภอบ้านค้อ ไปตรงนั้นก็มีเพื่อนนะครับมีเพื่อนมีน้องๆ มีน้องๆนะครับ มีเพื่อนด้วยมีน้องๆด้วย เดี๋ยววันแต่งก็จะไปอีกครั้ง วันแต่งก็จะไป แต่ว่าบุรีรัมย์อาจจะไปก่อนวันแต่ง บุรีรัมย์นะครับ เพราะว่า ป้าเขาจะขึ้นบ้านใหม่เนาะป้าเขาจะขึ้นบ้านใหม่ ที่บุรีรัมย์ เขาเชิญเราไปเขาบอกเราไปแล้วไปเนาะ บอกไปไหนไปได้หมดนะครับ บอกไปไหนไปได้หมดนะครับนอกจากไปตายแล้ว <laughs> นอกจากไปตายนะครับ ก็จะมีคนพาไปเนาะ ขับรถไม่เป็น เกินวัยแล้ว ถ้า60ยังไหวเนาะอันนี้มันจะเข้า70 ปีแล้วหนึ่ง อีกเดือน2 เดือน70แล้ว ไม่ไหวแล้ว หมดโอกาสแล้ว เรื่องขับรถเรื่องอะไรหมดโอกาสแล้วครับ เหลือแค่ใจครับเหลือแค่ใจ เหลือแค่ใจยังหนุ่มนะครับ ยังหนุ่มเหลือแค่ใจนะครับ นอกนั้น เหี่ยวหมดแล้ว <laughs> เหี่ยวหมดแล้ว ถามมันยังเต่งตึงไหม ยังเต่งตึงอยู่นะครับ อะไรครับตึงครับ <laughs> อะไรครับ FC ลองทายดูสิอะไรครับตึงครับ หูตึง <laughs> ไม่ตอบไม่ได้ เฉลยให้นะครับหูตึงครับหูตึง หูยังตึงครับ พูดเบาไม่ได้ครับ พูดเบาไม่ได้ครับ แรงๆหน่อย นะ แรงๆหน่อยเลย วันนี้ยายคงไม่ได้ออกมานา ปลาส้ม ปลาส้มเด้อปลาส้มเด้อ ปลาส้มปลาส้ม ขี้เหล็กมันจะออกส้มๆนะครับขี้เหล็กนะครับใบขี้เหล็กนะครับใบขี้เหล็กนะครับไม่ใช่ขี้เลื่อยขี้เหล็ก เป็นต้นนะครับเป็นต้นครับ แกงขี้เหล็กขี้เหล็กนี่เป็นต้นนะครับ แล้วเอายอดมาแกงนะครับ แกงใส่ข้าวเบือยานางนะครับเนาะ ใส่ข้าวเบือยานาง แล้วเราก็มากินนะครับ ผู้สาวถามเพื่อน ทำนาคนเดียว 100 ไร่ โอ้โห ตาว่า ทำไมทำได้หรอ 100 ไร่ แต่เขาทำนาหว่านนะ เขาทำนาหว่านเนาะ ทำนาหว่านได้อยู่นะ เนาะ มันอยู่ในเขตทุ่งกุลาร้องไห้เนาะ นาเยอะ ที่นาเยอะ ก็ถ่ายให้ดูเมื่อเช้า อุ้ย กว้างมากเลยนะ ขนาดตา ที่นาตาแค่ 8 ไร่ จะทำไม่ไหวอยู่แล้ว นี่เป็น 70-80 ไร่อะ ทำไมพ่อตาถึงมาทำนาครับ ลูกเขาเป็นข้าราชการ ก็ทำไม่ได้ ลูกเขาเป็นข้าราชการก็ทำไม่ได้ พ่อก็เลยมาทำนา นั่นแหละครับเนาะ มีที่เยอะก็ไม่ดีเท่าไหร่เนาะ เราต้องรับผิดชอบ เราต้องรับผิดชอบนะครับ กินข้าวคนเดียวก็อร่อยนะครับ มันจะ 4 โมงเช้าแล้วครับ <coughs> 4 โมงเช้าแล้ว น้าแตก็คงกินข้าวกับแม่ที่บ้านนะ น้าแตคงไม่ออกมาตอนเช้า ถ้าออกมาก็เย็นนู่นแหละ กินข้าวแล้วก็จะไป <coughs> สูบน้ำเข้านาเนาะ ใส่ข้าวโพด ข้าวโพดก็เกิดบ้างไม่เกิดบ้าง อุ้ย น้อยใจจังเลย ไปดูเมื่อเช้า มัน <coughs> ข้าวโพดมันหมดอายุปี 66 เนาะ มันเป็นปีสุดท้าย เป็นปีสุดท้ายมันก็เลย <coughs> ออกบ้างไม่ออกบ้าง งอกบ้างไม่งอกบ้าง ภาษาบ้านตานะครับ <coughs> ออกบ้างไม่ออกบ้าง ภาษากลางเขาเรียกว่า งอก งอกบ้างไม่งอกบ้าง นั่นแหละครับ นี่คืออุปสรรคเหมือนกันนะครับ คือ ปกติแล้วตาจะเก็บพันธุ์ไว้เองนะตาปลูกแต่ก่อนตาเก็บพันธุ์ไว้ เก็บพันธุ์ไว้แล้วก็ มันจะออกทุกเม็ดเลยครับข้าวโพดนะครับ เดี๋ยวดูอีก2 วัน 3 วัน ไม่ออกตาก็จะเอาถั่วเอาแตงมาปลูกนะครับ ไหนๆก็ได้ทำแล้ว ต้องทำให้มันสำเร็จ เนาะ ต้องทำให้มันสำเร็จ ถึงจะได้มากได้น้อยเราก็ต้องทำ นึกว่าเสียงรถ เสียงลม ลมมันแรงครับช่วงนี้ลมมันแรงครับ เสียงลม รถไถนะ ใช่ รถไถครับ มีรถไถมาด้วยครับ ดุก็ดุแท้ๆ ครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ